เอ้โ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 อ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดรถ ติด ไปแล้ว โอ้หยุดไม่ได้ เฮ้ย สวัสดีเจ้าพวกมนุษย์ ฉันมีชื่อว่าแพะ ไม่สิฉันอาจจะเป็นแกะเดี๋ยวนะหัวฉัน วันนี้ก็มาอยู่กันใน รายการ ncrazy tv เข้าใจไหม วันนี้ผม ชื่อน้อง น้องเซ็ตเถ่า ชื่อผมอาจจะเหมือนม้า แต่ผมคือแพะ วันนี้มาอยู่กับผมเซ็ตเถ่า วันนี้ผมจะมานำพิธีกรแทนพิธีกรคนเก่าพิธีกรคนเก่ารู้สึกว่าช่วงนี้จะ ไม่ว่างนะ วันนี้ก็เลยมาเป็นชั้นแทน โอเค เรามาเริ่มผจญภัยในเมืองแห่งนี้กันเลย <laughs> โอ้ยหัวติด โอเค ไปกันเลย แน่เด้ เออรถคันเมื่อกี้ทำไมมันซิ่งจังเลย เออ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 เป็นลม ลมแดดอ๋อลุกขึ้นมาก่อนแป๊บหนึ่ง เออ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 หัวฉันหัวฉันหัวฉัน เฮ้ย ไอ้พวกมนุษย์ตรงนั้นมันทำอะไรกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เออเออเบรกไม่อยู่ เอ๊ะประท้วงอะไรกันเหรอ ฉันขอเข้าร่วมในคนได้ไหม อ๋อยกมืออย่างนั้นเหรอ ฉันไม่มีมือให้ยกขอเลียหน่อยได้ไหม เอออ๋ออ๋อเดี๋ยวขอโทษอ๋อขอโทษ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 ฉันไม่ได้ตั้งใจ ขอเลียหน่อยได้ไหม อืม เค็มแฮะ ไปดีกว่า อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยโอ้ยหัวติดโอ้ยโอ้ยเจ๊เจ๊หลบหน่อยโอ้ย โอ้ยลุงขอโทษผมขอโทษไม่ได้ตั้งใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ เป็นลม โอ้โอ้โอ้ถังขยะแถวนี้มัน เฮ้ยเนาะ ใช้ไม่ได้เลยที่นี่นะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปที่อื่นก่อนแล้วกันนะ ตามผมมาเลย โอเค สวนน้ำนี่ อะเด ทำไมสวนน้ำถึงไม่มีน้ำกันล่ะนะ โอเค โอ้ โอเคผมเอาประตูมาด้วยทำไมนะเนี่ย เฮ้ยมี ที่เด้งด้วยฮะ เฮ้ย อึ๊บจ้ะ เออ ติดซะได้ เอาใหม่กันแล้วกัน แล้วแล้วผมจะออกไปจากที่นี้ยังไงเนี่ยเนี่ย ฮะ อ๋อนี่ไงมีบันได จะเออเดี๋ยวหัวติด ฉันจะออกจากที่นี่นะฮะ พวกแก เอออ่าหยุดฉันไม่ได้ละสิ โอ้หัวติดอีกแล้ว อืม ฟืบ นี่ยังไงล่ะ รู้จักไว้สว่าง แพะแห่งเมือง Little Nightmare ฟิว โอ้รถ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  อ่านี่แกจะชนฉันอย่างนั้นล่ะ วันนี้ฉันเป็นแพะอมตะนะชนฉันไม่ตายหรอกนะ โอ้โอ้ โอ้หัวชน รถคันนี้เออ <laughs> แกนะแก อืม ชน เออ ชนทุกอย่างที่ขวางหน้าขวางหน้าฉันเหลือเกินขวางหน้าแล้ว หัวติด โอ้ยโอ้ย อ๋อ ฉันเห็นบางอย่าง นั่นมันทางขึ้นภูเขานี่นะ ต้องไปดูซะหน่อยละแต่ว่า เดี๋ยวฉันจะติดในสวนน้ำอีกนะ สงสัยต้องไปที่อื่น เฮ้ยเจ้ามนุษย์ นี่แน่ เรียกแล้วไม่ตอบ นี่ เฮ้ยเรียกแล้วหัดตอบบ้างนะ วันนี้ฉันน่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหนีฉันไปไหนนะ จะหนีไปไหนแกจะหนีไปไหนแล้วอ้อย ขอเลียหน่อย วันนี้ฉันจะพานายไปท่องเที่ยวนะ มากับฉันนะเสวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีล่ะชาลี ฉันจะใช้ชื่อว่านายว่าชาลีก็แล้วนะ โอ้รู้สึกเออเดี๋ยวคนงานเดี๋ยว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  โอ้โห โอ้ชาลีนายต้องไปกับฉันแล้วล่ะนะ อืม อันนี้ นี่มันท่ออะไรท่อมาริโอหรือเปล่าเนี่ย โอเค ขึ้นหน่อย อืมไม่เห็นมีอะไรเลย วิ่งไปก็แล้วกัน อ่านี้ ถังอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้พวกเด็กแว้นพวกนี้ มาแข่งรถอะไรแถวนี้ สร้างความรำคาญให้เมืองอย่างนั้นล่ะ <laughs> โดนฉันหน่อยเป็นยังไงล่ะ โอ้ย ขาติด คิดว่าแกละเร็วกว่าฉันอย่างนั้นล่ะ หลบฉันให้ทันดิไหน โอ้ย ในขณะนี้เอง มาอยู่กับ ผม เซ็กเทาเอเซนต์ไฟไหม้ วันนี้ เราจะมาทำการ วี เอส กับรถ แพะ วี เอส รถ คุณผู้ชมคิดว่า แพะกับรถอันไหนจะพัง โอเคผมพร้อมแล้ว มาเลยอ้าโอ้โอ้แย่ละ สลบเลย ไอ้รถคันนี้ ฉันจะแพ้มันได้ยังไง ไม่ยอมรับหรอกนะ ขอลองใหม่อีกทีนึง ไม่โดน ไม่ ชน ขอชนหน่อย ขอชนหน่อยสิ ขอเลียหน่อย <laughs> เกลียไหมฉันเลียอย่างนั้นนะ หี เอออ่า แย่จริง ฉัน อะเด ชาลีไปไหนน่ะ ตามฉันมานี่ชาลี เออโอ้ เราจะ วี เอส รถกัน ชาลี มานี่นะชาลี <laughs> ชาลีหยุด ขอเลียหน่อย <laughs> มานี่เลยเจ้ามนุษย์ โอ้ยรถพวกนี้มันเป็นอะไรกันเนี่ย อ๋อเด ฮ่อฮ่อฉันรู้ละ ฉันจะพังแกยังไง จากถังไนโตรเจนไหม ก็มาเด้อ๋อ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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดรถ ติด ตายแล้ว โอ้หยุดไม่ได้ โอ้ฉันปินได้แล้ว อ่า อ๋อ ไอ้รถบาร์คันนี้ฉันไม่ยอมหรอกนะ เดี๋ยวฉันกลับมาใหม่ นี่ ช่างกาจริงๆเนี่ยนะ นี่อะไรอะ นี่มันลูกกอล์ฟนี่นะ เจอฉันหน่อยอ้า รู้สึกจะมีคนเรียกนะ ขอเวลาสักครู่นะคุณผู้ชม โอเค พักโคช่วงโฆษณาสักครู่หนึ่ง โอ๊ยเอาไว้เดี๋ยวนะ <laughs> รถคันนี้มันช่าง แข็งแกร่งจริงๆ โอ๊ย อีเจนี่วิ่งมาสะดุดฉันเองนะ มาเจ๊ เจ๊ต้องมากับผมแล้วล่ะ ขอเรียนหน่อย เงียบ อืม เจ๊หมอนี่ โอ้ย อีเจ๊นี่ มา ไฟกันรถกันเถอะ <laughs> ปิวสกายเลยเชียว ลุงยืมไม้หน่อย ลุงโอ้ยเดี๋ยวลุงใจเย็น ลุงไม่หาเรื่องวะ <laughs> ลุงหาเรื่องผมเหรอ ผมยืมไม้เหรอลุง ผมยืมไม้ ยืมไม้หน่อยลุงผมจะฟัดไส้เดียวรถคันเมื่อกี้ <laughs> มาดิฉันมีไม้ละ <laughs> มันยืดซะเหลือเกินโอ้ยลุงปล่อยสิ ลุงไม่ปล่อยไม้ <laughs> เฮ้ยลุงปล่อยไม้สักทีสิ <laughs> ปิว <laughs> ไม่เล่นด้วยละ ไปผจญภัยที่อื่นกันต่อเถอะ นั่นอะไรนะ นี่มัน แท่นแกะนี่ว่า ขอถอยกัน อืม โอเค ไงเพื่อน สนใจไปเที่ยวฉันไหม ให้ ชาชนชาวแกะ ไม่สิแพะสิ สรุปฉันเป็นแกะหรือเป็นแพะกันนะเนี่ย เพื่อนฉันไม่ยอมมาด้วยนะเนี่ยให้ ไปที่อื่นก่อน เฮ้ย มีเห็ดด้วยฮะ กินได้ไหมเนี่ย อุ้ยกินได้ด้วยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวหัวฉันโต เอ่อ เดี๋ยวนะ นี่มันซากอะไรเนี่ยฉันกินของเน่าไปอย่างนั้นละ แย่แล้วหัว ฉัน มันบวม เฮ้ย หัวบวมๆใหญ่ขนาดนี้น่าจะสู้กับรถคันเมื่อกี้ได้นะ มาเลยเจ้ารถ ฉันพร้อมละ แกน่ะไม่รอดหรอกรอบนี้หัวฉันใหญ่ เฮ้ยไม่โดนแฮะ โอ้ย เก๋นะเก๋ เก๋ ฉันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวกันแล้ว หยุดสักทีสิ มาสิ วันนี้แหละ โอ้ปิว เก๋ ฉันไม่สู้เลยแล้ว เฮ้ยเจออีกแล้ว อืมรางวัลแห่งแพะยังไงล่ะ โดดกระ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 โดด โอ้ย อ๋อ รู้แล้ว คราวนี้เองไม่รอดแน่บอกเลย เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้ผมสิกเทา จะพาท่านผู้ชมมาดู รถ วี เอส ก้อนหิน เออ เออรถมึงทำมาจากไทเทเนียมใช่ไหมเนี่ย ไปก็ได้วะ โอ้ยหัวติด แล้วทำยังไงโรคหัวโตของฉันจะหายแล้วเนี่ย แย่จริงๆเลยนะ หัวโตอย่างงี้วิ่งไม่สะดวกเลย โอ้ถังขยะเต็มเลย โอ้โอ้โอ้รถรถ เอ๊ะฉันอยากฉันสงสัยมานานละ ถ้ารถ วี เอส รถจะเป็นยังไงเอ่ย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว เอ๊ะเอ๊ะโอ้โถเอ้ยฉันข้ามมาตั้งไกล ขอเลียคันใหม่แล้วกัน มา ไปกันเลย โอ้ยรถระเบิดซะละ ต้องมีรถคันใหม่สิแถวนี้น่ะ อืม ฝึกเลียหน่อย ขอเลียสักนิดหนึ่ง เลียสักนิดและชีวิตจะแจ่มใส เอาละนะ นี่ก็มาดูกัน ว่ารถอะ Vs รถจะเป็นยังไง ไปเลย อะไรโอ้โอ้ไม่โดนนะ อุ้ย โอ้ฉันเชื่อแล้วรถแกทำจากไทเทเนียม <laughs> โอ้ย ไม่มีวันพังสินะ ฉันไปที่อื่นก็ได้ ไปกันเถอะคุณผู้ชม เราไปที่อื่นกันเถอะ ที่นี่รู้สึกว่ารถคันนี้มันจะ ทำมาจากไทเทเนียมพัง พังไม่ได้ซะละ โอ้ย ติดอะไรเนี่ย เฮ้ยมีรถไฟด้วยแฮะ อืม สามารถสับรางรถไฟได้ไหม ขอเลียหน่อย <laughs> ไม่เนี่ยจะเอาป้ายไฟ หืม โอ้ขอโทษเจ๊พอดีน้ำมันเครื่องหมดอะจะมาเติมน้ำมันซะหน่อย <laughs> ขอเติมน้ำมันหน่อย เติมยังไงอ่ะอ้อย <laughs> ที่นี่เติมน้ำมันยังไงเนี่ย ขอเติมน้ำมันหน่อย <laughs> หัวติด เอ๊ะ ขายคนหนึ่งบาทอย่างงั้นนะ ซื้อหนึ่งทีได้ไหม ซื้อไม่ได้ด้วย โอ้ยลุง มีอะไรกินมั่งลุง ขอซื้อของหน่อย <laughs> ให้ไอ้หนุ่มมาหดอะไรตรงนี้เนี่ย มากับฉันดีกว่านะฉันจะพาไปท่องเที่ยว โอ้ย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 ติด ติดหัวติดอะไรวะเนี่ย ออกไปสิโอ้ย อะเดี๋ยว ว้า ติดอะไรวะเนี่ย โอ้ย หัวใหญ่นี่มันลำบากจริงๆเลยฮะ ชนอะไรก็พังไปหมด เฮ้ย เจเป็นคนไฟลุก โอ้ยเจ เจเลียหัวหน่อย หาเลย รู้สึกว่าฉันเคยมานี่นี่นะ อะเจติดบั๊กอะไรนะ เจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจวิ่งชนกำแพง นิ่งเลย โอ้ยหัวติดหัวติด โอเคครับก็เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ผมขอเลิกลาไปก่อนนะ แล้วมาเจอกับผมสิกเทา ใน อี พี หน้ากันแล้วกันนะ อี พี นี้รู้สึกว่า จะทำลายไปเยอะหน่อยนะ แล้วก็ไม่ได้กินอะไรก็ไม่รู้หัวโตเลยทีเดียว โอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย